สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็อยู่กันในช่อง Evening ครับ โดยคลิปนี้เราก็จะมาทำการ UNBOX ฉากโมเดลขนาดเล็กนะครับหนึ่งต่อหกสิบสี่ จากประเทศจีนกันนะครับ โดยราคาก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทครับ ก็ใช้เวลาสั่งประมาณ สิบ กว่าวันครับผมครับ เมื่อของมาถึงผมก็ดูพัสดุครับ ก็ปรากฏว่ามีรอยกรีดเนาะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า มีรอยกรีด แต่เดี๋ยวผมก็แกะเลยครับ ให้เห็นกันตรงนี้เลย อันนี้ก็เหมือนเป็นการถ่ายคลิปเป็นหลักฐานแล้วกันครับ แกะออกมา แกะออกมาเลยครับ โอเค ก็เราแกะออกจากถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเอาบับเบิ้ลออกนะครับผม เพื่อดูสภาพสินค้าด้านในที่เราได้สั่งมาว่ายังครบสมบูรณ์อยู่หรือเปล่านะครับผมครับ โดยเปิดออกมาก็เป็นยี่ห้อโมเลตครับ ก็ดูรอบกล่องเนาะโดยฝากล่องเนี่ยเหมือนมีการเปิดไปแล้วนะครับ แต่ปิดกลับคืนไม่สนิทเนี่ยครับ โดยโมเดลที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะเป็นโมเดลของโยโกฮาม่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยครับ ว่าข้างในยังครบสมบูรณ์อยู่หรือเปล่า ก็เปิดมานะครับ ก็จะมีคู่มือ มีคู่มือก็ถือว่าครบแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเขียนว่าโมเลตนะครับผม ยี่ห้อของเขา Parking Lot Screen นะครับ โดยข้างในก็จะมีวิธีการประกอบเป็นภาษาจีนนะครับ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนนะครับผม เพื่อที่จะประกอบไอ้เจ้าตัวนี้มาเป็นฉากโมเดลของเรา อันนี้ก็จะมีภาพจำลองนะครับ นี่เรามาแกะชิ้นส่วนภายในกันเลยดีกว่าครับผม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มีแถมสายไฟ สายไฟที่เขาแถมมานะครับ ก็จะเป็นสายสีแดงกับสายสีดำ ก็จะเป็นหัวแจ็คเสียบนี่หัวเสียบเล็กๆนี่นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ อ่า สวิตช์เอาไว้กดเปิดกดปิด แล้วก็ส่วนหัวเสียบก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ใครมีที่เสียบโทรศัพท์อยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับผม ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยครับว่าเขามีชิ้นส่วนมาให้เท่าไหร่นะครับ ก็เรียบร้อยครับ แกะออกมาแล้ว โดยด้านในก็จะเป็น เอ่อ เหมือนไม้พาสบูดนะครับ แข็งๆ แล้วก็เหมือนเป็นการสกรีนมาที่ผิวหน้านะครับ ก็รายละเอียดก็คมชัดนะครับ โดยสกรีนคำว่า Yokohama advan นะครับ ส่วนแผ่นนี้ก็จะเป็นลายล้อแม็ก แล้วก็มีคำว่า Advan อยู่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็คาดด้วยแถบสีเหลืองนะ สวยๆครับ ก็รายละเอียดดีมากครับ Motor Sport Support Team นะครับ แล้วก็แผ่นใหญ่แผ่นนี้ด้านหลังก็จะเขียนว่า Moret นะครับ น่าจะเป็นยี่ห้อเขา อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ made in China ครับ ประเทศจีนนะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นการสกรีนสีดำแดงนะครับ เขียนคำว่า Yokohama advan Yokohama advan นะครับ ก็เป็นแถบสีแดงดำ อันนี้ก็เป็นภาพเล็กๆน้อยๆ เป็นรายละเอียดที่ใส่เพิ่มมานะครับ แล้วก็จะมีแผ่นอะคริลิก เป็นแผ่นพลาสติกใสนะครับ น่าจะเอาไว้ปิดด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐาน ฐานของเขาก็จะเป็น หก ช่องนะครับ นี่ก็สกรีนเป็น เอ่อ เป็นรูปปูนนะครับ นี่ครับเป็น หก ช่อง ก็จะมีช่องไว้สำหรับใส่ผนัง แล้วก็เป็นหลังคาครับ ส่วนหลังคาตัวนี้ก็จะมีโครงเหล็กด้านหน้าเนาะ เขาใส่มาให้ไว้ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นวัสดุพลาสติก อันนี้ก็จะเป็นหลอด มีหลอด ld สำหรับเปิดไฟได้ด้วยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับผม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม อันนี้ก็จะเป็นสาย สายตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับต่อไฟนะครับ ทำไมถึงมีสองอัน อีกอันนึงเอาไว้ต่อพ่วงชั้นที่สองครับ อีกอันนึงเอาไว้ต่อเพื่อเปิดของมันเอง อันนี้ก็เป็นกระดาษครับผม โอเค อันนี้คู่มือ สายไฟ กระดาษ โอเคครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการประกอบนะครับ แล้วก็จะหยิบคู่มือขึ้นมาดูก่อนนะครับผมว่าขั้นตอนที่หนึ่งถึงหกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ใส่ผนัง ใส่หลังคา ใส่คานเหล็กต่อสายไฟ ปิดอะคริลิกด้านหน้า หรือถ้าจะต่อสองชั้นก็มีวิธีการบอกนะครับ ก็คือวางเทิร์นกันแล้วก็สายไฟต่อกัน ก็โยนทิ้งไปครับครับ หยิบชิ้นแรกขึ้นมาครับผม ลองดูก่อนเลยชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่สองครับ เราก็นำมาต่อที่ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ก็สไลด์ลงไปในรูที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ก็เอามือกดๆไว้ให้แน่นๆครับผม ก็ชิ้นที่สามครับ ก็ใส่เหมือนเดิมกับชิ้นที่สองและชิ้นที่หนึ่งครับผมใส่เข้าไปแล้วเราก็กดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จัดเข้าให้มันเข้าที่เข้าทางครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหลังคานะครับมาวางลง แต่เราจะแกะโครงเหล็กที่เขาให้มาก่อนนะครับผม อ่า ก็เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็แกะไปแล้วเนาะ ทีนี้เราก็เอาหลังคามาประกอบกับตัวฐานและตัวกำแพงที่เราใส่ไว้นะครับ ก็ใส่ให้ตรงทั้งสามช่องนะครับ ก็ค่อยๆยัดใส่เนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ยัดหลังคาใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือโครงเหล็กที่เอาไว้ใส่ด้านบนหลังคานะครับผม ก็หยิบขึ้นมา มันก็จะมีร่องอยู่สามอันนะครับ จะเชื่อไหมครับ ผมประกอบผิดครับ งานเข้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบใหม่แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบใหม่เสร็จละ ทีนี้เราก็จะมาใส่คานเหล็กกันเลยนะครับผม เราก็ใส่คานบนไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ค่อยๆโค้งเข้าทีละข้างนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆโค้งเข้าไปครับผม เบาๆนะครับ เดี๋ยวหักครึ่ง อ่า โอเค อันนี้ก็เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผม ก็เหลือแต่เทสการทำงานของหลอดไฟนะครับเหมือนจริงมากนะครับผม ก็มีอะคริลิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็แกะแผ่นอันนี้ออกก่อน ก็เรียบร้อยครับ แกะออกก็จะเป็นแผ่นใสๆนะครับ มีหน้าที่เอาไว้สำหรับปิดด้านหน้าโชว์รูมนะครับ กันฝุ่นเข้านะครับเหลือส่วนสุดท้ายนะครับที่เป็นหลอดไฟ ld ส่วนตัวนี้เราก็เอาสายที่เขาให้มาเนี่ยมาเสียบกันได้เลยครับ โดยมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียอยู่แล้วนะครับ ถ้าสายไหนเป็นขั้วเหมือนกันจะเสียบด้วยกันไม่ได้นะครับผม นี่ครับ เราก็เสียบเข้าไป แล้วก็นำฝั่งที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ไปเสียบกับพวกหัวชาร์จโทรศัพท์หรือว่าพอร์ต ยู เอส บี ที่เพื่อนๆมีได้เลยครับ เพื่อทำการเปิดไฟ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเปิดปิดไฟนี่ เอาแผ่นอะคริลิกออกหน่อย ด้านในก็สว่างดีมากนะครับผม สามารถเปิดปิดผ่านรีโมทได้ เปิดปิด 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 ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แสงไฟที่ออกมาจากหลอด ld เนี่ยสว่างมากนะครับผม ดูครับ ดูความสว่าง สวยสวยสวย เอาละครับ ก็คลิปนี้ใครที่ดูมาจนถึงตอนสุดท้าย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ